ไม้จิ้มมีประโยชน์นะครับเล็กๆเนี่ยไม้จิ้มเนี่ย นะ ช่วยคุณได้นะ เวลากินผลไม้เสร็จเนี่ยเก็บไว้นะครับ อันนี้ คือถุงที่เราซื้อมาถุงแกงก็ได้นะ เนี่ยเวลาเราดึงเนี่ยมันจะดึงยากนะ เนี่ยเล็บไม่มี ไม้จิ้มเนี่ยดีสุดเลยคุณแทรกเข้าไปเนี่ยคุณแทรกเข้าไปเลยเนี่ย ดึงเข้ามา เห็นไหม ใช้ไม้จิ้มเขี่ยเนี่ยฮะ นะโอเค หลุดแล้ว เห็นไหมครับ ไม้จิ้ม ผลไม้อย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์เนี่ยไม้จิ้มอันเล็กๆเนี่ย ช่วยไม่ให้คุณหงุดหงิดไม่งั้นคุณนั่งบีบเนี่ยก็จะแค่นออกเนี่ยยากเหลือเกิน เพื่อเป็นประโยชน์นะครับโชคดีครับ